สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านครับอ้ายเต๋อหรือว่าพี่เต๋อนะครับพาพี่น้องมากินซอยจุ๊ด้วยครับได้นี่หั่นไว้แล้วครับมา เต็มเขียงเลยครับมา ผักกระมีเนี่ยครับผักเนา จะอมหรือมะระ ผักเนาจะอม ผักเนาจะอมผักกาครับ ขอไปครับบอลมะระครับนี่ครับผัก มะเขือครับมะเขือ นี่ครับ ตรงหอมผักชีครับนี่ครับ กินให้พี่น้องเบิ้งเนาะครับเนาะ พี่น้อง <laughs> อยากกินน้ำ อยาก กินน้ำคือว่าอยากกินแบบ กินกินในเบิ้งแล้วครับพี่น้องอยากกินเขานะครับ อยากกินเขาคือว่าเจริญอาหารเนาะครับเนาะ นี่ครับ แจ่วเพียครับเพียต้มสุกพี่น้องหอมๆครับ ต้มสุกเรียบร้อยแล้วครับใส่น้ำใส่ใส่ พริกป่นข้าวคั่วหัวหอมเข้าไปครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ เป็นแจ่วขมนะครับเด้อ กินเองกินเองใส่เองนะ <laughs> นี่ครับแจ่วขมครับนี่ครับซิมกัน อืมครับ น้ำจิ้มสุดยอดข้าวเหนียววันนี้ครับเนี่ย เต็มกระติบครับ <laughs> ครับผม เดี๋ยวกินให้พี่น้องเบิ้งคำใหญ่ๆโตๆนะครับเนาะ เต็มบ่เต็มโม่แล้วก็บอกว่าเต็มไปก่อนเนาะครับนะ โม้ไปเรื่อยครับ โม้ไปเรื่อยพรีเซนต์ไปเรื่อยนะครับก็บ่เต็มกระติบแล้วครับต่อไปครับ ครับผม กินให้พี่น้องเบิ้งให้ พี่น้องที่เขาเสียบนอนหลับเนาะครับนะข้าวเหนียวครับ ผมซอยจุ รอบดึกพี่น้อง ข้าวเหนียว ตับ สามสิบกีบ <laughs> มันคำใหญ่หมด เนื้อจากน้อยครับ <laughs> คำมันใหญ่หมดครับ นี่ครับ ใหญ่ปวดกินบ่ได้เลย <laughs> เอาจิ้มเนื้อนะครับนี่ครับ อืม ผมมาลำครับ นี่ ครับ ลาดครับนี่กินให้พี่น้องเบิ้งครับกินแบบแบบแซ่บนัวๆครับกินครับ หวานพี่น้องหวานหวาน ครับผม <laughs> ผักกินไปครับผักขา ครับผม น้ำจิ้มอีกทีน้อยครับ เอาไว้แซมบายมาครับ ครับผม อีกจังหน่อยครับ ครับผม นี่มะเขือ มะเขือข้างกงหรือมะเขือเปราะปอได้ไปครับกินครับ ครับผม ซอยจุ แซ่บๆจวดๆครับผม แล้วแจกอะ ลงคลิปอะไรครับนะ ครับผม บอกไปแล้วพอดีครับผม อืมนี่ครับ เนื้อสดแล้วครับ <laughs> จากร้านเนาะครับนะนี่ครับ อืม เคยแบบต้นหอม ครับผม อืมต้นหอม แซ่บว่าแซ่บจนเลียมือแล้วครับ <laughs> ครับผม ครับผม มาเจอจวดแต่พี่น้องมึง อ่ะ ขอไปพี่น้องที่บ่กินดิบเนาะครับนะครับผม อืมผม แต่แต่ว่าซอยจุนี่กินเป็นเบิดแล้วครับ ทุกเพศทุกวัยครับผม นี่ครับ กินแจ่วแล้วครับแจ่วขมๆ แบบเพียต้มสุกใส่ดีครับกินกับ อืม เครื่อง ผักขาครับ ผักขาหรือผักเหน่าหรือว่าผักกระอมนะครับ มะเขือกินไปครับ ครับผม ครับพี่น้องมาธรรมดาเลย <laughs> ครับผม ของแท้ครับ ครับ ครับกินกับเบิ้ง ตับพัฒนาเนื้อครับผม ประกบตามยางเนาะครับเนาะ ครับแน่โดดพี่น้องเอาเอาเราไปได้ครับ เอาจะตับกับพัฒนานะครับนี่ครับ ทำใหญ่บวชเดี๋ยวแข่งกัน <laughs> จิ้มใจครับนี่ครับ อืมครับผม ครับผม กินพี่น้องเมื่อวันนี้นะครับเนาะ แซ่บๆจวดๆ กินหนึ่งแซ่บมันกินหนึ่งวันนะผมเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับ อ้ายเต๋อพากินพี่เต๋อพากินครับผม สวัสดีครับผม หนึ่งนิ้วครับเยี่ยมครับสวัสดีครับ